สวัสดีครับ ผมอาจารย์สุวิทย์ อัฐกุลชัยนะครับ อาจารย์แผนกอิเล็กทรอนิกส์และแมคคาทรอนิกส์นะครับ วันนี้ก็จะมาแจ้งเกี่ยวกับรายละเอียดสมรรถนะการเรียนของนักศึกษาระดับชั้น ปวช 3 สาขาแมคคาทรอนิกส์นะครับลำดับแรกก็จะเป็นวิชาคณิตศาสตร์แมคคาทรอนิกส์นะครับ ก็จะเรียนเกี่ยวกับการคำนวณขนาดคำนวณพื้นที่ต่างๆ ในรูปทรงแต่ละแบบนะครับ รวมไปถึงการคำนวณอัตราทดแรงบิดของเครื่องจักรกลรูปแบบต่างๆนะครับ แล้วก็ยังเรียนเกี่ยวกับการคำนวณระบบไฟฟ้ากระแสสลับ 1 เฟส 3 เฟสนะครับ ต่อมาก็จะเป็นวิชาไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ วิชานี้เนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมควบคุมอุปกรณ์ให้ทำงาน ต่างๆ ตามที่เราต้องการนะครับ อย่างเช่น การรับค่า จากเซ็นเซอร์ จากสวิตช์จากโมดูลต่างๆ เข้ามาประมวลผลแล้วก็เอาไปสั่งงานอุปกรณ์อื่นๆ ให้ทำงานตามที่ต้องการนะครับ วิชานี้ก็จะสำคัญมากๆ เพราะสามารถนำไปประยุกต์ใช้เกี่ยวกับการสร้างโปรเจกต์ชิ้นงานขึ้นมาได้นะครับ ประมาณนี้นะครับเกี่ยวกับการเรียนของนักศึกษาระดับปวช 3 สาขาแมคคาทรอนิกส์ครับผม สวัสดีครับ